สวัสดีชาว Slamdunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLUEMSTEAK นะครับ จะพาไปดูการแข่งขันที่โคตรจะมันนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับใครที่อยากเติมเกมนะครับแต่ไม่รู้จะเติมยังไงดีก็แนะนำเลยนะครับคุ้มกว่าเติมเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆและหากคุณบอกว่ามาจากช่อง PLUEMSTEAK นะครับเขาจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับก็รีบทักกันไปเยอะๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่าและยังมีเกมอีกมากมายนะครับเพื่อนหากใครกำลังสนใจนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็กลับมาสู่เกมนะครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับใครจะเป็นคนที่จัมป์บอลได้ไปนะครับ เริ่มแล้วครับมาที่โอดะ โยชิโนริ โยชิโนริยังไง โยชิโนริเข้า พี่โยชิโนรินะครับได้หลอกส่งให้ซากุระงิแล้วเข้าไป dunk อย่างสุดสวยเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับ จุน dunk turnover ครับแล้วยังไงครับ กลับมาที่โยชิโนริ หลอกชูตส่งมาที่โอดะโอดะกลับคืนมา กุระงิ โยชิโนริชูต rebound ได้อยู่ครับ ซากุระงิอ้าวโดนตัดยังได้อยู่โยชิโนริสามแต้มไหมหลอกส่งมาอีกแล้วโอดะชูตเลยเรียบร้อยครับ ห่างไปสี่คะแนนแล้วนะครับสำหรับทีม มากิเอ้ยไม่ใช่ทีมมากิทีมโอดะนะครับทีมโยชิโนรินั่นเองครับจุนหลอกส่งแล้วโอ้โห คาซูชิยังไงครับ มากิหลอกชูดยิง ลงไหม ลงครับโอ้โห เมื่อกี้เหมือนจะไม่ลง โอเคครับตอนนี้สองต่อสี่นะครับ โอเค โอดะซากุระงิขึ้นไปดังเลยครับโอ้โหตอนนี้ทีมซากุระงิออกนำห่างไปสี่คะแนนแล้วนะครับ มากิต้องแก้เกมคืนแล้วคาซูชิ ยังไงครับจังหวะนี้จุนหลอกส่งมาแล้วคาซูชิชูดไม่ลงครับ แล้วยังไงครับโอ้โหซากุระงิเอ้าโดนตัด ตัวนี้ไงครับ โยชิโนริหลอกส่งมาจังหวะนี้โอดะขึ้นไปเลยเรียบร้อยครับ สองต่อแปด โอ้โหดุเดือดครับตอนนี้ทิ้งห่างไปหกคะแนนแล้วครับซากุระงิ rebound ได้อีกเอาแล้วโอดะ โยชิโนริชูสามแต้มลงไหมไม่ลง rebound ได้ครับจุนสวยเลยครับมากิ มากิขึ้นไปชูด ลงไหมลงครับเอาแล้วครับ ไล่ตามมาสี่ต่อแปดแล้วครับตอนนี้ห่างอยู่สี่คะแนน โอ้โหโดนบล็อกได้ครับสวยครับ เซนโดร่างเขียว คาซูชินะครับคาซูชิผมแม่งโคตรเหมือนเซนโดเลย เอาละครับจังหวะนี้ ยังไงยังไงแล้วขึ้นไปดังโดนบล็อก ตามไหมครับโอดะโดนบล็อกอีกโอ้โหแล้วมากิครับ เอาละคาซูชิ มากิต้องได้ครับจังหวะนี้แล้วจุนยังไงจุน dunk แล้ว turnover อีกแล้ว โอ้โห rebound ได้ครับโอ้โหกลายเป็นพลาดโอกาสทองไปเลยครับ โยชิโนริหลอกส่งมา แล้วโอดะขึ้นไปโอ้โหโดนบล็อกอีกแล้ว โอ้โหคาซูชินี่เอาเรื่องครับโอ้โหบล็อกอีกแล้วแม่งอย่างเท่ สุดเท่เลยครับคาซูชิอยากได้ว่ะ จุนจุนยังไงจะจุนเอาเราจนได้ครับอื้อหือ นิ้วนี่ต้องเร็วจริงๆนะเนี่ยกดยับยับเลย ครับตอนนี้ห่างมาสองคะแนนแล้วครับตามมาสองคะแนนแล้วครับตอนนี้ โอ้โหถือว่าแก้เกมได้ดีจริงๆครับแล้วโอดะขึ้นไปเอ้าไม่ลงครับแต่ซากุระงิยัง rebound ได้ คืนมาที่โยชิโนริหลอกส่งมาซากุระงิโอ้โหคาซูชิบล็อกได้อีก มากิมาคาซูชิชูดกลางลงอีกโอ้โห แปดต่อแปดเท่ากันเลยครับตอนนี้ เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวิใครจะเป็นผู้ชนะครับโยชิโนริโอ้โหแล้ว ulti เลยครับ ซากุระงิ โอ้โหดุเดือดมากครับ มากิคาซูชิยังไงมากิชูดกลาง ไม่ลงครับคาซูชิได้ไหมไม่ได้ตอนนี้เชียร์คาซูชิ <laughs> เอาแล้วครับโอ้โหหลอกส่งมาสวยยังไงโยชิโนริหลอกมาอีก ยังไม่ชูดครับเอาแล้วโอดะไมตะโอ้โหโดนคาซูชิบล็อก โอ้สุดปังอ่ะ โอ้โหแล้วจุน ulti อีกโอ้โห ทีเด็ดเลยครับแล้วมากิยังไงครับจังหวะนี้ มาคาซูชิยังไงครับมากิมากิหลอกมาหนึ่งทีแล้วชูดเอ้า ulti ไม่โดนครับซากุระงิโอ้โหวืดไปหนึ่งทีเลยครับ โอ้โหสิบเท่าแล้วครับตอนนี้ โอดะ โอดะยังไงโยชิโนริชูดลงครับ สิบต่อสิบสอง ยังไม่จบกันง่ายๆครับ แลกหมัดกันเลยครับตอนนี้ มากิ มากิหลอกมาแล้ว ulti เลยครับเรียบร้อยครับสวยครับสิบสองต่อสิบสองครับ โอ้โหกินกันไม่ลงครับ โอ้โหโดนบล็อกครับ มากิบล็อกได้ครับจังหวะนี้แล้วมากิชูดแล้วยังไง ยังไงมากิมากิขึ้นมาคาซูชิหลอกส่ง แล้ว ยังไงจุนส่งครับ โอ้โห โอ้โห เต็มเต็มโดนบล็อกแล้ว มากิโล่งๆไหมไม่โล่ง เอาจุนยัง rebound ได้อยู่ แล้ว โอ้โห จนได้ครับ สิบสี่ต่อสิบสอง ครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก สิบสอง วิครับ จะทำยังไงกับเวลาที่เหลือครับ มาดูกัน โยชิโนริ โอ้โห ขึ้นไป dunk เลยครับ เหลืออีก เจ็ด วิ ถ้าฝั่งมากิชูตได้ก็คือจบเกมครับ มากิดึงจังหวะเล่นอยู่ มากิแล้วส่งให้คาซูชิ เอ็ม วี พี แน่ ไม่ลงครับ ต่อเวลาพิเศษครับ โอ้โห กินกันไม่ลงว่ะ โอเค jump ball ใครจะได้ครับ ซากุระงิได้ครับ โยชิโนริหลอกส่งมาแล้ว ขึ้นไป dunk แต่จุนบล็อกได้ มากิ โอกาสทองต้องทำให้ได้ ทำได้ครับ โอ้โห สิบหกต่อสิบสี่ ครับ โอ้เป็นมากินี่ก็กดดันเหมือนกันนะ ตอนเนี้ย <laughs> กดดันจริงแล้ว โอ้โห บล็อกได้อีกครับ มากิ โอดะยังไง จ่ายมาโยชิโนริตัดสินใจชูต ลงไม้สามแต้ม ไม่น่าเหลือ โอ้โห สิบหกต่อสิบเจ็ด ครับ มากิ ไงครับ ต้องเอาคืนแล้ว ยังไง มากิยังคงดึงอยู่ ยังไม่รีบชูตครับ จุนหลอกส่ง คาซูชิชูต ลงครับ โอ้โห ขึ้นมานำแล้วครับ ห่างอยู่หนึ่งแต้มครับตอนนี้ สิบแปด โอ้โห โดนบล็อก โอ้โห ชูตอย่างนี้ก็ไม่เหลือครับ อยู่ต่อหน้าคาซูชิ ไม่น่าปล่อยให้รอด มากิ เกมนี้เขาบล็อกดีกันหมดเลยนะครับ มากิ คาซูชิ โอ้โห โดนตัดได้โดยโยชิโนริได้บอลครับ steal มาได้ สามแต้มไหม หลอกส่ง ยังคงดึงอยู่ละ โอ้โห โดน ulti บล็อกไปครับลูกนี้ คาซูชิสวยมากครับลูกนี้ แล้วหมดเวลาครับ เป็นฝั่งของทีมคาซูชินะครับ ที่ชนะไปนะ โอ้โห เดือดมากๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ในคลิปหน้าครับแน่นอนจะมารีวิวคาซูชินะครับ ซึ่ง เอ็ม วี พี ของเราในเกมนี้นะครับ เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เอ็ม วี พี อ่ะ โอ้โห กำลังชอบเลยตัวนี้ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย